สวัสดีครับ หมอให้ครับ ให้ ภายใน สาม เดือนนี้หรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ละท่านแต่ละลัคนาราศี จะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง ก่อนสิ้นปี และต้องระวังเรื่องใดบ้างนะครับ ลัคนาราศีเมษนะครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษ เรื่องที่ดีและประสบความสำเร็จเลย จะเป็นเรื่องการงานนะครับ ท่านจะโชคดีเรื่องการงานภายในปีนี้ก่อนสิ้นปีนะครับ งานอาจจะเหนื่อยยาก แต่สุดท้ายท่านจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับผลของงานที่ท่านทำสำเร็จได้ดีทีเดียว ได้ได้ลาภ ได้โบนัส หรือได้อะไรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็เรื่องครอบครัวก็เป็นเรื่องนึงที่ดี คือจะมีความสุขในครอบครัว ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังเลยคือ เรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่ หรือการเจรจากับผู้ใหญ่ในหน้าที่การงาน ขอให้ระวังนะครับ ระวังคำพูดเป็นพิเศษครับ หมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ลัคนาพฤษภนะครับ ก่อนสิ้นปี สองห้าหกห้า ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภนะครับ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภโดยเฉพาะจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่นับถือนะครับ ผู้อาวุโสกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระหรือพี่ๆในที่ทำงานนะครับ หรือเจ้านายผู้ใหญ่นะครับ จะให้ลาภแก่ท่าน ทำให้ท่านมีโอกาสก้าวหน้า หรือว่าได้ทรัพย์สินเงินทองที่คาดไม่ถึงนะครับ รวมถึงราศีพฤษภลัคนานี้เช่นกันนะครับ ก็คือเรื่องครอบครัวก็จะดีนะครับ มั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับ ส่วนที่ต้องระวังก็คือว่าเรื่องของอารมณ์ของท่านนะครับ อารมณ์ตัวเองที่มักจะหุนหันพลันลั่น พูดจาไม่คิดไม่ระมัดระวังนะครับ ซึ่งอาจสร้างศัตรูได้นะครับ สำหรับชาวพฤษภหมอให้ขอเคาะครับ และลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ลัคนาเมถุนนะครับ สำหรับชาวเมถุน เรื่องที่จะประสบความสำเร็จก่อนสิ้นปี เช่นเดียวกันนะครับ คือเรื่องราวของการงานนะครับ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือทางด้านการงาน จนประสบความสำเร็จนะครับ หรือมีโอกาสงานใหม่ๆเข้ามาขอให้รีบคว้าไว้นะครับ ท่านจะทำได้ดีนะครับ รวมถึงลาภอาจจะได้ลาภแปลกๆก่อนสิ้นปีนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือว่าเรื่องของอารมณ์นะครับ แล้วก็อุบัติเหตุขอให้ระวังนิดนึง ทำอะไรขอให้ระมัดระวัง อารมณ์อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือพลั้งพลาดบางอย่างได้นะครับ สำหรับราศีเมถุนหมอให้ขอเคาะครับ และลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ชาวลัคนากรกฎนะครับ สำหรับชาวกรกฎเนี่ยครับ เรื่องที่ดีเด่นๆมากๆเลยคือเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของคู่นะครับ หากท่านยังไม่มีคู่หรือยังไม่มีครอบครัวนะครับ นี่เป็นโอกาสที่ท่านจะมีคู่และมีครอบครัวแล้วนะครับ ก็คืออาจจะเจอเนื้อคู่หรือว่าจีบๆกันอยู่ก็จะได้เป็นแฟนนะครับ ได้เป็นปึกแผ่น เหมาะกับงานมงคลสมรสในช่วงนี้ก่อนสิ้นปีนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็ได้แก่ เรื่องของศัตรูคู่แข่งที่มาจากการงานนะครับ อาจจะว่าเป็นคนที่ทำงานแข่งกับท่าน หรือไม่อยากให้ท่านดีเกินหน้า ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูด แล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดี อย่าสร้างศัตรูกับใครนะครับ สำหรับชาวกรกฎไม่ขอเคาะครับ และลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ ลัคนาสิงห์นะครับสำหรับชาวสิงห์นะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ เรื่องที่ดีเลยคือ เรื่องของบ้านนะครับ ทรัพย์สินที่เป็นบ้านเรือนนะครับ รวมถึงบริวารเอง ท่านจะมีบ้านเรือนที่มั่นคงหรือได้บ้านเรือนใหม่ๆนะครับ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รวมทั้งบริวารก็จะเชื่อฟังท่าน ให้ความเคารพท่านเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังคือ เรื่องการสร้างศัตรูนะครับ จะมีศัตรูที่หนักหนาสาหัส แล้วก็ท่านเอาชนะได้ยาก ขอให้อดทนนะครับ แล้วก็จะผ่านมันไปด้วยดีสำหรับราศีสิงห์หมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ ลัคนาราศีกันนะครับสำหรับชาวกันเองนะครับ เรื่องที่ดีและประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ก่อนสิ้นปีก็คือเรื่องของคู่นะครับ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว หรือโกรธกันก็จะกลับมาคืนดีกัน ใครรักกันดีอยู่แล้วก็จะยิ่งรักกันขึ้นไปมากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เจอคู่หรือยังไม่ได้แฟนนั้น โอกาสนี้นะครับเป็นโอกาสที่ ท่านจะได้แฟนนะครับ และวิธีการที่เหมาะเหมาะสมหรือว่ามีโอกาสมากสุดคือการเข้าหาผู้ใหญ่ของแฟนหรือให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ผู้ใหญ่จะเป็นจะเป็นล่าของท่านในการหาเนื้อคู่ รวมถึงบริวารบุตรบริวารนะครับ คนที่ยังไม่มีบุตร หรือมีบริวารมีลูกน้องเนี่ยลูกน้องจะชักนำให้เจอเนื้อคู่ หรือทำให้เจอแฟนได้ รวมถึงลูกน้องบริวารก็จะเป็นมิตรที่ดีจะเชื่อฟังนะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือ อันนี้คือเรื่องของเพื่อนนะครับ เพื่อนอาจจะไม่ค่อยจริงใจกับเราเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ก่อนสิ้นปีขอให้ระมัดระวังเรื่องเพื่อน แล้วก็คนรอบข้างให้ดีครับหมอให้ขอเคาะครับสำหรับชาวกันนะครับ ลัคนาต่อมานะครับ ได้แก่ลัคนาตุลนะครับ สำหรับชาวตุลเรื่องที่จะประสบความสำเร็จก่อนสิ้นปีนะครับ ได้แก่เรื่องของทรัพย์สินใหญ่ๆ เช่นพวกบ้านพวกรถ ท่านมีโอกาสได้หรือหามาได้ด้วยตัวเอง หรือมีโอกาสแบบฟลุกๆที่จะได้ หรืออาจจะผ่อนหมดทรัพย์สินที่คาราคาซังอยู่สามารถเป็นเจ้าของได้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง มีโอกาสได้เงินได้ลาภได้ทรัพย์ จากของใหญ่ๆ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะจะนำโชคนำลาภนำเงินมาให้นะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการมีปากเสียงกับคู่นะครับ ท่านอาจมีปากเสียงกับคู่ได้ก่อนสิ้นปี การทะเลาะกันรุนแรง รวมถึง อาจสร้างศัตรูที่ไม่จำเป็นนะครับ ระวังราศีตุลหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาต่อมาครับได้แก่ลัคนาพิจิกนะครับสำหรับชาวพิจิกนะครับ เรื่องที่ท่านจะประสบความสำเร็จเลยคือเรื่องของบริวารนะครับ หรือบุตรของท่านเองจะเชื่อฟังเป็นอย่างดี จะฟังคำแนะนำของท่าน แล้วก็ทำให้ท่านนำทีมทำสิ่งต่างได้สำเร็จนะครับ รวมถึงเพื่อนฝูงแวดล้อมของท่าน จะเป็นเพื่อนฝูงที่ดี แล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้ท่านนะครับ ช่วงนี้เพื่อนหรือบริวารเตือนอะไรขอให้เชื่อฟังคำเขาทักไปครับ แล้วดีเองนะครับ รวมถึงเรื่องลาภเรื่องเงินทองด้วย ชาวพิจิกต้องบอกว่าช่วงนี้ตั้งแต่สิ้นปีเด่นจริงๆครับ เรื่องลาภเรื่องเงินทองนะครับ แล้วก็เรื่องการตัดสินใจของตัวเอง สิ่งที่ต้องระวังก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แค่ระวังเรื่องของการมีปากเสียงกับคู่นะครับสำหรับพิจิกหมอให้ขอเคาะครับ และลัคนาต่อมานะครับได้แก่ชาวลัคนาธนูนะครับ ชาวลัคนาธนูยิ่งเด่นมานานแล้วนะครับต้องรวมถึงก่อนสิ้นปีนี้ด้วยคือเรื่องของเงินนะครับคุณมีโอกาสได้เงินก้อนหรือได้เงินมากกว่าทุกปีเช่นได้งานใหม่ๆที่เงินเดือนสูงๆหรือได้ลาภต่างๆที่นำเงินมาให้นะครับรวมถึงทรัพย์สินใหญ่ๆอย่างบ้านหรือรถใครมีอยู่แล้วมันก็จะมั่นคงขึ้นนะครับจะผ่อนหมดชำระหมดเป็นของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังนะครับ เรื่องที่ต้องระวังไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากการสร้างศัตรูของตัวเองครับอาจจะสร้างศัตรู กับบริวาร ที่ต่ำกว่าได้นะครับขอให้ระมัดระวังการตัดสินใจแล้วก็ การจัดการบริวารนะครับสำหรับชาวธนูหมอให้ขอเคาะครับ ลัคนาต่อมานะครับได้แก่ลัคนามังกรนะครับ ชาวมังกรเรื่องที่ดีเลยคือเรื่องการตัดสินใจของคุณเองนะครับการตัดสินใจคุณจะเด่นชัดเจนเด็ดขาดและตัดสินใจอะไรก็มักจะถูกต้องนะครับรวมถึงเพื่อนเพื่อนพ้อง รอบๆตัวจะเป็นคนชี้แนะและให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ทั้งตัวคุณเองและทั้งเพื่อนร่วมกันตัดสินใจรับรองว่าถูกต้องหมดแน่นอนก่อนสิ้นปีนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังคือคำพูดที่ไม่ดีที่ออกจากปากคุณอาจจะเผลอไผลไม่ตั้งใจ จะพูดกับใครขอให้ระวังคำพูดครับและชาวมังกรก่อนสิ้นปีมีโอกาสได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับลองติดซื้อหวยไว้บ้างนะครับมังกรขอให้ขอเคาะครับ ลัคนาต่อมาครับลัคนากุมนะครับสำหรับชาวกุม เรื่องที่จะประสบความสำเร็จก่อนสิ้นปีเลยต้องบอกว่าคือเรื่องการเงินนะครับปีนี้คุณจะมีเงินเก็บมากกว่าทุกปีหรือได้เงินมามากกว่าทุกปีนะครับสบายใจได้นะครับรวมถึงได้ลาภต่างๆจากผู้ใหญ่หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงการงานที่คุณทำ ช่วงนี้ก่อนสิ้นปี ราศีกุมเด่นมากนะครับเรื่องเงินเรื่องลาภนะครับเรื่องที่ต้องระวังมีเรื่องเดียวคือเรื่องของความอดทนที่คุณอาจจะมีน้อยทำให้อารมณ์ปริ๊ดแตกได้ง่ายขอให้ระวังสำหรับชาวกุมหมอให้ขอเคาะครับ และลัคนาสุดท้ายครับลัคนามีนนะครับ สำหรับชาวลัคนามีนก่อนสิ้นปีนะครับ สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จเลยคือเรื่องของโชคลาภวาสนาของคุณเองนะครับตัวคุณเองจะบากบั่นมานะจนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอาจจะได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือทำโปรเจกต์อะไรก็จะสำเร็จนะครับรวมถึงลาภผลที่คาดหวังไว้จะได้นะครับมีโอกาสได้ทำงานมาเหนื่อยๆอาจจะได้โบนัสหรือได้ลาภแบบฟลุกๆได้นะครับการเจรจาเรื่องงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องครอบครัวก็ดีรับชาวมีนนั้นถือว่าช่วงนี้ถึงสิ้นปีนั้นดีมากยอดเยี่ยมมากเรื่องต้องระวังไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยชาวมีนไม่ต้องกลัวครับทำชาวมีนหมอให้ขอเคาะครับ และการทำนายเรื่องที่จะประสบความสำเร็จก่อนสิ้นปีสำหรับคลิปนี้ของหมอให้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับหมอให้ครับให้